เธอเป็นคนยังไงไม่รู้ไอ้เรื่องส่วนตัวผมไม่ได้มองเห็นเขาบอกว่าเธอเจ้าชู้เราเคยได้รักแต่ไม่ได้ครอง เพราะฉันไม่อยากคุยกับคนที่มีเจ้าของใจ ใจฉันมีให้เธอได้กายเธอเป็นของใครแต่เธอไม่รักจะไม่ต้องทักมาเข้าใจไหมฉันจะไม่ฟักต่อให้น่ารักน่าคมขนาดนั้น ใจทักไปจีบคงไม่กล้าใครๆก็มองว่าผมบ้าหน้าตาไม่ดีกระตังไม่มีและผมก็คงไม่มีหน้าเธอไม่เอาหรอกฉันให้เราแค่เข้าไปคุยยังไม่กล้าไม่อยากทักไปคุยไปขอได้ไหมถ้าเกิดว่าแม่ ก็มีแค่ใจตัวคงบ่ฮู้เป็นวันคงข้ามไปก่อนหักแต่หน้าตัวคงบ่ฮู้ตัวเลยมองข้ามไปก่อนก็เข้าทั้งงามใครจะไปสู้เปรียบตัวเหมือนแม่ละอ่อนหักตัวแต่หน้าหมดคำจะอู้ ถ้าเขาไม่รักเธอผมก็พร้อมจะนัดเจอขับรถไปรับเธอตอนนี้อยากจะเลือกเกิน I don't give a fuck เธอบอกผมได้ไหมครับเธอผมพร้อมไปรับถ้าเขาบอกว่าเขา พูดอะไรเธอก็ไม่ฟังให้เขาดูแลดีๆบอกได้เสมอเธอก็ไม่ต้องการแต่เขาไม่รักเธอผมก็พร้อมจะนัดเจอขับรถไปรับเธอตอนนี้อยากเจอเลือกเกิน I don't give a fuck เธอที่เงินก็พอมีคนดีไม่พอหรือเป็นเพราะเธอไม่พอดีและก็ไม่ได้ผิดที่เธอก็เนียนแน่ you know me ก็เนียนแน่ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เธอหวังและแบบที่เธอต้องการอยากบอกว่าเธอน่ารักแค่นั้นและไม่ว่าใครก็ตามบางทีก็อยากเจอที่ฟ้า งามน้องงามเมื่อเจ้าช่างงามเมื่อรามใจเจ้าน้อเจ้าตอนนี้ฉันต้องทำอย่างไรงามน้องงามและก่อนที่ฉันจะจากไปอยากบอกว่าใจของเจ้านี่อย่าได้เอาไปฝากใคร ปัญญาอ่อนเห็นมึงรักกันดีแต่มึงก็ตีกันตายอีกคนก็ใจไม่มีแต่อินกับวาเลนไทน์กูเลยไปถามอีกกี้ว่าในวันนี้กูเองต้องทำยังไงมันบอกแบบเดิมกับรอบที่แล้วว่าอีกไม่นานเรื่องมิวก็ไปให้ทำยังไงวันนั้นกูเองก็สู้หน้าแล้วกู เห็นมึงรักกันดี
เดี๋ยวมึงก็ตีกันตาย
อีกคนก็ใจไม่มี
แต่อินกับวาเลนไทน์
กูเลยไปถามไอ้กี้ว่าในวันนี้กูเองต้องทำยังไง อ่ะ
บ้านพี่ไม่รวยอย่ามาดังทศก็เธอมาเรื่องมาเลยไม่มีใครคบ
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้จองเราเคยได้รักแต่ไม่ได้ครอง
เธอคุยกับใครผมไม่ได้มอง
ดีใจแค่ไหนละที่เคยได้คุย
บ่าวเหนือคนนั้นน่ะมันขี่ซุย
ลืมได้คงลืมไปแล้วฉันลืมไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก็รู้มันจบไปแล้วแต่ลืมไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเขามีทุกอย่างให้พร้อมแต่ฉันไม่มีนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพื่อนเพื่อนฉันเองก็หายเพราะเขาไปทักมันบอกใครเพื่อนมึง มีผู้หญิงเป็นร้อยและมีชายเป็นหมื่นแต่เธอก็ไม่เหมือนคนอื่นฉันเลยเขียนความคิดลงไปในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่เธอใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉัน เธอยังสวยบาดตาใครผ่านมาก็จะเป็นต้องจ้องมองโอ้อมวยอย่าช้าเร่เข้ามานะคนอย่างเธอนะต้องลองสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณชื่ออะไรและคืนนี้คุณว่างให้ผมไปส่งใช่ไหมเอาฟังนะ